สวัสดีครับ ผมดร.สุขอนันต์หรือก้องภพวังสุนทร ดร.บ้านนอกที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการองค์การสืบสวนการทุจริต จากทั่วประเทศ และเครือข่ายเกษตรกรสยามพล แห่งประเทศไทย ได้ร่วมกัน เดินทางไปร่วมจัดตั้งพรรคสยามพล ที่จังหวัดมหาสารคาม หลังจากมีการประชุมผู้ร่วมจัดตั้งพรรคสยามพลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้มีการ ลงนามทำสัญญาร่วมธุรกิจ กับ บริษัทส่งเสริมและรับซื้อ พืชเศรษฐกิจ เช่นกระท่อม หญ้าอาหารสัตว์ รวมทั้ง ต้นไม้เศรษฐกิจ ซึ่ง การ ทำสัญญาร่วมธุรกิจดังกล่าว จะสร้าง ความร่ำรวยให้กับพี่น้องชาวฐานราก จะแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องชาวฐานราก ซึ่งองค์การสืบสวนการทุจริต และเครือข่ายเกษตรกรสยามพลแห่งประเทศไทย ก็จะ นำโครงการ หรือ การร่วมธุรกิจดังกล่าว มาส่งเสริม มาจัดทำโครงการส่งเสริมให้กับพี่น้องชาวฐานรากทั่วประเทศเพื่อสร้าง รายได้สร้างความร่ำรวยและแก้ไขปัญหาหนี้สิน ให้กับพี่น้องชาวฐานราก ซึ่ง มีฐานะลำบาก และเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศในเร็วๆนี้ ขอบคุณมากครับ